สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้พามาเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เลาะตลาดกลางดงพี่น้อง ตลาดกลางดง บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยว่าถ่ายให้หมู่เบิ่งก่อน มื้อนี้ก็สิเป็นวันที่เท่าใดเนาะบัดนี้เนาะ ว่าสิมาเลาะเบิ่งว่าอยู่ตลาดมีเห็ดบ่นะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปดูด้วยกันว่ามีเห็ดบ่ มีคนกะใส่กลับละ พวกใดเข้ามาก่อน เห็นเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ มันเห็ดอีหยัง เห็ดอันนี้ออก เห็ดเผาะบ่ออกบ่
ออกก็เขาเจ้ามาขาย
เขาเจ้ามาขายอยู่ทางว่าเห็ดเผาะ นี่ค่ะตลาดกลางดงกลางป่าเด้อพี่น้อง ตลาดกลางดงกลางป่า ใส่บาตรมาแล้วก็มาเลาะค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ ตอนนี้ตลาดบ้านหนองไหลครับ กำลังคึกคักนะครับ ไม่มีแต่หมอลำ
บ่มีดอกหมอลำนั่น
คนกำลังสิซื้อ
ขายหมู หมูปิ้งค่ะ ขนม
เอ้า อันละ 20 ตัวนี้ หกตัวนี้
บ่มีเห็ดบ่คะ กำลังจับเม็ดอยู่หั่น ไปโรงพยาบาลเพิ่งจะออกมา ไปผ่าอัน ไปก่อน
โลหนึ่ง
โอ้ย ข้อยขายใส่ละ 250 หนึ่ง เออ หมดละติ <laughs> บ่พอขาย โอ้ย อันนี้เนื้อเนาะ ลงยูทูบค่ะ
ถ่ายเอาแม่เด้ ถ่ายเอาโลด นี่
โอ้ย หมากไฟ
ให้ลูกเลย
หมากไฟ เออ ผมว่าทันได้เกิด มันสะงากอยู่ว่าหั่นเนี่ย ช่วงนี้นะมหกรรมหน้าผักบุ้งพี่น้องเด้อ ผักบุ้ง ผักบุ้งหลาย โอ้ย ปลา ถ่ายเอาปลา เนี่ย ตลาดกลางป่ากะส่ำนี่ล่ะค่ะ ตลาดกลางป่ากลางดง โอ้ย มื้อนี้กะต่าบ่มา มื้อนี้กะต่าบ่มาบ่ มื้อกะต่า ซุเทื่อกะต่ามา เบิ่งทางพี้นำ ตลาดกลางป่ากลางดงก็สิส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตลาดแบบบ้านๆ บัดแต่ฝนมาบ่ล่ะ คือครึ้มมาแท้ แล้วฝนตกฝนย้อยมาอยู่บ่ล่ะ บางคนเขาก็ย้านฝนเขาบ่มาเด้อพี่น้อง ขายเสื้อผ้า เสื้อหลายเต็มเลย อีกอันหนึ่งดอกกระเจียว สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ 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 เจ้าได้ยังน่ะ
บ่ได้หยังค่ะ หาซื้อหยัง
นี่เว้ย
โอ้ นี่เห็ดขอน เห็ดนี่เขามีเว้ย ขอน
นี่หน่อยคุณเลย
ได้หยังคะ
ของกินเลยค่ะ
อันนี้ก็ติบข้าว ถ่ายรูปขนมนางเล็ด ถ่ายลงอันนี้ก่อน กำลัง ฮะ ยังบ่ทันเกิด อยู่ไสเขาเอามาขายเห็ดปวก ว่าแม่นอยู่ ถ้าเหมือนตกแห้งเนาะ <laughs> เออ เห็ดปวกขาว โอ้ มื้อนี้บ่มีฮ่มบ่มื้อนี้ ฝนบ่
สามอันมา 25 บาท ลุงที่ลดให้ 20
โอ้ มื้อนี้เพิ่นแยกวงบ่สองคนนี่
แยกวง คนละคณะกัน
อันนี้บักแตงโมพี่น้อง ขายบักแตงโม ไฟ อ่ะ ประมาณนี้ละพี่น้อง มาเบิ่งกำผักไส้พ่อใหญ่อันนี้ ป๊าด ผักไส้
5 บาทครับ
งามเนาะ
ได้ทั้งยอดทั้งหน่วยด้วยนะ
เออ นี่เดี๋ยวหน่วยอะ
งามกว่ากล้ากินขึ้นมา
<laughs> งามแล้วบ่กล้ากิน
กินหรอกยุบพัน
อ้าย
ซื้อหยังแม่ ซื้อปลาทูบ่
มาอยู่บ้านแล้วบ่
จ้า มาอยู่บ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเลาะตลาดก่อนจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตเลาะตลาดก่อน เจอใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า